สวัสดีค่ะ พบกับครูติ๋วสาวบ้านนาจ้า ฝนตกนะคะมื้อนี้ดีนะคะที่แบบว่าซื้อของแบบเตรียมไว้ใส่ตู้เย็นไว้นะคะ ก็เลยแบบบ่ต้องยุ่งยากออกไปข้างนอกนะคะ <laughs> ช่วงนี้ก็บ่ค่อยออกไปอยู่แล้วเนาะ นี่มื้อนี้มีเมนูนี้เลยค่ะ ยำหอยแครง <laughs> แซ่บมากเลยนะคะ ขอบอก คิดถึงบาวเบียจังเลยเนี่ย มากินยำหอยแครงด้วยกัน คือสิแซ่บค่ะ แต่ว่ากินคนเดียวก็ได้อยู่ ใส่พริกนำค่ะก็เลย <laughs> ต้องแบบยอมๆเหมือนว้าวว้าว ตักมาคำใดก็มีแต่พริกค่ะเนาะ เผ็ดอยู่แล้วหั่นพริกใส่ค่ะ เออว่าเผ็ดตื่มค่ะพี่น้อง ขอหอยแครงอีกนะ หูแซ่บมาก ลวกหอยแครงกับพอดีแซ่บเลยนะคะ เนาะ ติด มีกระเทียมครับ บอกคิดว่าเจ้าของซีเอสแซ่บปานนี่ค่ะ มาเด้อมาเด้อเนี่ย กินน้ำกัน มีผักก็ ผักใส่ค่ะ ใบเม่น หอมๆอ่ะ อ๋อแซ่บค่ะพี่น้อง มาเด้อจ้า กินน้ำกัน จะคายยั่วๆเลยจ้ะ เพื่อแรกของการยำหอยแครงของติ๋วค่ะ แต่ว่าก็แซ่บ ฟินๆเลยนะคะ มันเริ่มเผ็ดนะคะ ก็เลยแบบ ระมัดระวังพริกนิดนึง มาเริ่มมาเริ่ม ตะไคร้ก็แบบขืนมากเลยนะคะ สงสัยตะไคร้แรง <laughs> แซ่บๆเลยจ้า หอยแครงตัวอ้วนๆนะคะ ลวกแบบพอดี พอดีแซ่บ เผ็ด <laughs> สุดยอดค่ะ จวดขนาดมัน กินข้าวมื้อละ2คาบพอนะคะ อยู่เฮือน <laughs> มันหิวสำนี่เนาะ แม่กับฝนตกบักคักเลย ช่วงเช้าผมไปเอ้าเอ้า ฟ้าห้องครึ่งๆ หอยแครงจ้ะ จะมาก ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามาเบิ่งแล้วก็เป็นกำลังใจให้ครูติ๋วสาวบ้านนานะคะ เข้ามาแล้วก็คอมเมนต์ทักทายกันได้นะคะ เพราะว่าช่วงนี้ติ๋วว่าง <laughs> อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊ง ให้ครูติ๋วสาวบ้านนาในเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆจ้า